ร้านพันธมิตร ร้านพันธมิตร
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันพามาเยี่ยมร้านวิเชียรคัลเลอร์แลบค่ะที่นี่นะคะเขาให้บริการทุกอย่างที่เกี่ยวกับรูปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการล้างการอัดการขยายทุกอย่างครอบคลุมหมดนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณวิเชียรเนี่ยเขาจัดรายการวิทยุเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องเราด้วยอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปคุยข้างในกันเลยค่ะ
เพราะเคลื่อนไหวด้านการเมืองและเรียกร้องสิทธิทางสังคมอยู่แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พี่วิเชียรจะร่วมเดินทางสายพันธมิตรไปกับเรา โดยเฉพาะในประเด็นต่อต้านทุนข้ามชาตินี่พี่เขาก็ทุ่มสุดตัวครับ
ผมเริ่มตั้งแต่ปี 49 ครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านั้นไปสมัครสวหลังจากเลิกสมัครสวแล้วก็ เข้าไปจัดเวทีที่วัดโพ
ค่ะ
นะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่นั้นมาก็ติดตาม
อืม
มาตลอดนะครับ
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมนอกจาก พันเวทีที่ไปพันธมิตรแล้วก็ยังมีเรื่องของกิจกรรมต้านเรื่องทุนข้ามชาติ พอสมัยปี 49 ก็ไปบ่อยฮะ
ค่ะ
ไปเกือบทุกวัน
ก็คือขับรถไปกลับไปกลับอะไรแบบนี้
ครับ ครับไปกลับครับ
ค่ะ อืม
พอมาช่วงหลังนี่ไม่อย่างเช่น ตอน 193 วันก็ยังพอบ่อยอยู่ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปเพราะพอดีสุขภาพไม่ดีก็เลยไม่ได้ไปครับ
ค่ะ อื มก็เลยเป็นกองเชียร์อยู่เบื้องหลังว่าอย่างนั้น
ครับก็ยังช่วยถ่ายทอด ASTV ในบาง
อืมเห็นบอกว่าทำวิทยุด้วยเหรอคะ
โอกาสด้วย วิทยุชุมชนครับเป็นประธานมูลนิธินักวิทยุอาสาสมัคร
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ทางมูลนิธิมีวิทยุชุมชนแล้วก็ตัดถ่ายทอดเป็นบางเวลาครับ
ค่ะ อืม อ๋อแล้วก็สามารถพูดคุยความคิดเห็นอะไรต่างๆลงไปในนั้น
ส่วนมากตอนนี้ที่จัดทำรายการวิทยุก็จะเป็นเรื่องค้าปลีก
ค่ะ
ต้านทุนข้ามชาติทุนขนาดใหญ่กำลังลุกคืบแล้วก็ยึดหมดแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่
อือฮึ
ตอนนี้ก็จะยากจนลงทำธุรกิจทำหากินลำบากใช่ไหมครับการประกอบอาชีพทุกอย่างลำบากหมด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แม้กระทั่งเกษตรกรตอนนี้ก็ลำบาก
ค่ะ
ฉะนั้น มันจำเป็นที่ว่าเราควรจะรวมตัวกันที่จะได้ปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยก็เลยได้มารวมกันแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดแล้วก็ทำกันมาตลอดตั้งแต่สมัยปีก่อนๆแล้วก็คือเรื่องต้านห้างค้าปลีกข้ามชาติเพราะว่าค้าปลีกเนี่ยเป็นหัวใจหลักสำคัญทางเศรษฐกิจเลยพื้นฐานเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเขาครองค้าปลีกได้หมดเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเขาควบคุมเศรษฐกิจของประเทศได้
ค่ะ ร้านโชห่วยร้านอะไรต่างๆก็แย่ไปหมด
ใช่ใช่แต่เราสู้มาแล้วก็
อืม ถ้าจะต้องเหนื่อยเลย้ทีเดียว <laughs> ถ้าจะต้องลำบากค่ะ
แพ มาเรื่อยๆ แต่เรายังไม่ยอมแพ้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเปิดได้มากแต่เราก็ยังคิดว่ายังต้องทำอยู่ตอนนี้เราก็มีอัลบั้มเพลงของสมาคมมีสติกเกอร์รณรงค์เราก็ยังทำทุกอย่าง
อืม ค่ะ อืม
วิเชียรคัลเลอร์แลบก็ให้บริการเหมือนร้านถ่ายรูปอัดรูปทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ที่พิเศษกว่าร้านอื่นๆ เพราะเขาผลิตงานที่เป็นตัวเสริม เพื่อการนำเสนออุดมการณ์ของพันธมิตรด้วยครับ
จะล้างอัดรูป
อืม
นะครับปริ้นไวนิล
อืม
หรือ สตูดิโอก็มีนะครับถ่ายรูปได้
ค่ะ อ๋อ
ก็มีครบวงจรในธุรกิจถ่ายภาพ
อืมเรียกว่าอยากจะทำอะไรที่นี่มีหมดเห็นมีถ่ายเอกสารด้วย
ครับ มีหมดครับ ได้ครับ
มีอะไรต่างๆค่ะ
แม้กระทั่งเพื่อนสมาชิกจะออกแบบสติกเกอร์
อ่าฮะ
โหวตโนตอนนี้เราก็ ออกแบบให้อะไรให้แล้วก็ไปปริ้นที่อื่นหรือบางทีก็ปริ้นสติกเกอร์ให้ด้วยตอนนี้ครับ
อ๋อโอ้โหเรียกว่าครบวงจรจริงๆ
ครบวงจรครับ
นะคะแล้วก็ร้านนี้
ให้ดูสติกเกอร์ตัวอย่างก็ได้ครับ
อ่าและแต่อันนี้เราทำเองปะคะอันนี้
ขออนุญาต อันนั้น ใช้ปริ้นด้วยออฟเซ็ตครับเพราะว่าต้นทุนจะถูกกว่า
อืม
แต่ถ้าปริ้นด้วย inkjet อย่างนี้ราคาจะแพงกว่า
ค่ะ
เนี่ยครับอย่างบอกว่าเลวน้อยก็ไม่เอา
อ่าฮะ
นะครับ อันนี้เล็กๆเพราะว่าเมื่อติดรถแล้วจะสวยงามหน่อย
อืม
เพราะถ้าใหญ่เกินเขาไม่กล้าติดรถ
ค่ะอ๋ออันนี้ก็คือเป็นที่เราทำเอง
อันนี้โหลดมาจากของทางเว็บไซต์ผู้จัดการนะครับ
ค่ะแต่เราก็เป็นคนปริ้นเป็นคนอะไรทำให้โอ้แสดงว่าถ้าพี่น้องพันธมิตรอยากจะปริ้นอะไรข้อความอะไรโดนใจมาสั่งเราออกแบบทำให้ได้
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยอยากจะแวะมาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมาพูดคุยได้ที่ไหนคะ
โอ้คุยที่นี่ได้ครับ
อืม
และที่นี่คุยไม่ต้องไปเกรงใจว่าคุยแล้วเดี๋ยวจะไปขัดหูจะไปทะเลาะกัน
ค่ะ อ่า
ไม่ทะเลาะครับ คุยกันได้ทุกแนวทางครับ
ค่ะบอกสถานที่ตั้งนิดนึงค่ะ
ครับ พอผมอยู่พัทยากลางนะครับ
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่เกินกว่า30 ปีแล้ว
อืม
นะครับตั้งแต่อยู่ตั้งแต่หนุ่มๆ
เห็นบอกว่าแถวร้านแถวนี้ก็พี่น้องพันธมิตรเยอะเลย
<laughs> ครับครับ
นะคะ
ครับ
แหมมาพูดคุยเนี่ยมาได้หลายๆร้านเลยนะคะแวะร้านนู้นมาร้านนี้อะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณวิเชียรนะคะพูดคุยกับเรานะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องพันธมิตรอุดหนุนธุรกิจของพันธมิตรเท่านั้นนะคะวันนี้ร้านพันธมิตรลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างนั้น หลายๆร้าน ครับ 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 ครับ